สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ มื้อนี้พาพี่น้อง มาวัดมหาธาตุอยุธยาครับนี่ ตีตั๋วเรียบร้อยครับสิบบาทพี่น้อง คนไทยเฮาสิบบาท
น้ำเนี่ยเอาเข้าได้ กัดที่กัดที่กัดไง ไม่รู้เรื่องเลย
กำลังจะพูดอยู่เลย
เดี๋ยวเขาสั่งเบรกกูจะ เออเอาร่มไหมผมมีร่มนะ
โบราณสถาน วัดมหาธาตุอยุธยาพี่น้อง นี่บรรยากาศ ช่วงนี้นักท่องเที่ยวบ่หลาย คือผมว่าล่ะอัน บ่แม่นฤดูท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวเลยบ่หลาย
จริงๆแล้วเขาเขาได้ Amazing Thailand นะพี่ อยู่ว่า พี่ไปดูแล้วพี่ก็จะทึ่งผมว่าเขาอาจจะเป็น วันวันนั้น ยอดยอด
Totally terrified of
ใช่ใช่ยอดนั้นแต่ว่ายอดนั้นคือยอดวัดราชบูรณะ อ๋อคนละวัดกัน
แต่มันเป็นตรงเขาเรียกว่าเป็นแบบ
แสดงว่าสมัยก่อนรอบนี้เป็นน้ำที่เขาพายเรือกัน รอบแต่วัดรอบรอบแต่วัดรอบรอบอยุธยา ขนาดไหนขนาดเชียงก็ดังไม่ใช่
โอ้สวยงามพี่น้อง มายามใดก็สวยงาม วัดมหาธาตุ คือพ่ออัน ยามมันนักท่องเที่ยวมาหลายๆพี่น้อง นี่ก็คือซากปรักหักพังของพระพุทธรูปครับ เป็นอันเศียรพระพุทธรูปพี่น้อง อยู่ในอัน ต้นโพ นี่แหละนักท่องเที่ยวเพิ่นน่ะแห่มาเบิง
หมอหมอถอยนี้ได้ปะ
โอ้ สวยงามพี่น้องนี่เป็น พระวิหารหลวง พระวิหารหลวง เหลือแต่ซากปรักหักพัง แล้วเบียงคด โอ้เจดีย์เพิ่นงามเนาะ เหลือแต่ซากปรักหักพัง นักท่องเที่ยวบ่มีพี่น้อง มีอยู่หน่อยๆบ่คืออันช่วงอัน ช่วงที่นักท่องเที่ยวมาหลายๆย่างเต็มเลยเลยครับ โอ้ องค์นี้สมบูรณ์ที่สุดครับ ก็มีอยู่พี่น้องนักท่องเที่ยว แต่บ่หลายหุ่นย่างอยู่ นี่เขามาเรื่อยๆอยู่ มื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ ที่เขามารับชมมาถ่ายทอดบรรยากาศให้เบิ่ง วัดมหาธาตุอยุธยา